ตั้งใจจะจบตรงนี้เลยครับเพราะว่ามีโอกาสเป็นราวสุดท้ายแล้วปล่อยกำแพงไฟไปก่อน ตัวของไฟโดนเผาไปนิดนึง
เกราะหายสิจ้าแบบนี้ครับ
แล้วมาอีกมาอีกมาอีกกองไฟไหลมาเรื่อยๆ ระเบิดก็ปาชิ่งไปครับ
แล้วใบมาเหมือนจะโดนแค่คนเดียวเอาสองคนครับเกโดกี้ กับไฟที่โดนไปเฮ้ยแล้วเบิดจากดูดอีกแล้วครับคมๆเลยหัวบึ้มครับแล้วดูดให้ในด้านของโจโจ้ร่วงไปอีกมาเอาน็อกไฟแล้วแบบนี้ปิดเกมครับ อาร์ อาร์ คิว กำลังจะชนะแล้วผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเป็นที่เรียบร้อยครับหกต่อสองเกมบูย่า อาร์ อาร์ คิว คาสู โอ้เด็กวิ่งเข้าใส่ airdrop ก่อนเลยครับ ได้มามันก็น่าจะคุ้มค่า แล้วระเบิดของเดทเดทบอกจะเอาใช่ไหม airdrop ระเบิดไปกินก่อนเลยครับ
ชินหักโดนก่อน เตฟี่มาอีกครั้งครับพี่เมฆ
ก็เหมือนจะต้องซื้อมาแล้วโหแล้วเปิดสองไม่ค่อยคุ้มนะครับ เปิดแบบนี้ไม่คุ้มเลยครับ โดนล้อหมดโอ้โหแล้วเรียบร้อยครับแบบนี้เพื่อนจะปาระเบิดมาช่วยก็ช่วยไม่ได้แต่ เอ บี ซี ดี เอาตัวรอดออกมาก่อนใส่รูอ่าแล้วเป็นวิงยิง เอ บี ซี ดี ร่วงลงไปแล้วแล้วเหลือแค่สองต่อสามใส่รูตามเดทอยู่ตามเดทแล้วเปิดมายังไม่มี damage ปิด ice wall บังแล้วใบไปหนึ่งทีครับเดทหันกลับมาสวนแล้วเป็นทางด้านของออนิเข้ารอบครับ
กลายเป็นว่าสองทีมในสายนี้นี่จะเป็นตัวของอินโดนีเซียทั้งคู่นะครับ
ครับ สไนตัดสไน แบบนี้ก็ไม่รอดครับทีมมาคอนโถมทันทีเอโบซี่หล่นไปอีกหนึ่งเนมเลตได้เกโรโรมาแต่ว่ามันเหลือแค่คนเดียวครับ แล้วหันกลับมาโอ้ยออนไฟโดดมาแล้วจ้ะแล้วปิดไม้ปิดไม้ปิดงานไปเลยแล้วทีมฟาคอนเอาชนะทวิตเตอร์ไมล์ไปสองเกมรวดครับผ่านเข้าสู่รอบต่อไป โจนะโดนเปิดไปร้อยสิบแปดระเบิดตามไม้และเอ็กบอลอยู่ข้างบนเขาออกมาตรงนี้แล้วอีกนิดไถเลยอลันน้องโมชีไปใส่รัดน้องวาสนาไม้แล้วเป็นทางด้านของเอ็กบอลที่ยิงมาจากด้านในครับ โอ้สองคนสุดท้ายโจนะกับเกตไฮต้องพลิกสถานการณ์ให้แล้วโจนะเลือดน้อยเหลือเกินเจอกับคิรินแล้วเป็นเอ็กบอลเอาให้อีกแล้วเหลือคนเดียวแล้วเกตไฮว่ายังไงเกตไฮเรียบร้อยครับ ดับเบิลยู เอ จี
อย่าลืมกดติดตามช่อง TikTok YouTube และ Facebook Garena Free Fire Esports T H.